Two, one, two, three.
ดูคลิปผ่านแอปถ่ายรูปแชร์กับเพื่อน ดูแผนที่ ดูนู่นดูนี่ คำถามก็คือ Smart TV มีไว้ดูอะไร
And festivals, and you, sir, do not have a pair of testicles
ดูทีวีตาม
if you prefer drinking from glass.
ปกติอันเนี้ยได้ชัวร์
Hey, a red Solo cup is cheap and disposable, and in fourteen years they are decomposable, and unlike my home, they are not foreclosable.
อย่างที่สองก็คือเล่นแอปสามารถ โหลดแอปที่อยากเล่นมาได้แอปก็เยอะใช้ได้อยู่นะ
Freddie Mac can kiss my ass.
มีอะไรอีกที่มือถือทำได้ ทีวีก็ทำได้ กล้องเนี่ยแหละเด็ด มันเหมือนกับซื้อโน้ตบุ๊กมาแล้วมีกล้องเว็บแคมติดอยู่ เอาไว้ส่องพฤติกรรมคนในบ้านผ่านทางเว็บแคมได้เลย ไม่ใช่ เราไปไหนไกลๆ เราก็พกโทรศัพท์มือถือไปด้วย ส่วนคนที่อยู่ที่บ้านนี้ก็เอาหน้าไปจิ้มกับจอทีวีปุ๊บอ่าสามารถคุยกันเห็นหน้าได้ เออซีเดินทางไปต่างประเทศซีก็จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดผ่านจอสมาร์ทโฟนมา อันนี้ work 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 ซีวิวในวันนี้ซีว่าหมัดฮุก
Now red Solo Cup is receptacle for barbecue and fairs
ของ Smart Vera อยู่ที่รีโมท คือเราสั่งงานใส่รีโมทได้ด้วย สั่งงานด้วยเสียงอะ
festivals, and you, sir, do not have a pair of festicles if you prefer drinking from glass.
ค่ะ My Home Screen
Cup is cheap and disposable.
รีโมท เหมือนแป้นเมาส์เลยค่ะเอามือไปลูบ
In fourteen years, they are decomposable and un-
ไล้แบบนี้ ไม่ชอบรีโมทแบบนี้ก็ไปโหลดแอป Vera Remote ทู โหลดเข้ามาใส่มือถือ แล้วใช้มือถือเป็นรีโมทกับจอทีวีได้เลย
You up. Let's have a party.
ฟีเจอร์ Swipe and Share ช่วยแชร์ภาพวิดีโอ หรือเว็บจากมือถือไปดูเป็นทีวี ไม่ต้องต่อสาย ว้าว
Proceed to party.
สรุปนะ ตอบคำถามเลยว่าดูอะไรได้บ้างบน Smart TV ดูทีวี ดูเว็บไซต์ ดู Facebook คนอื่นก็ได้เพลินๆ รวมไปถึงดูหนังก็ยังได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีแอปให้เช่าหนังด้วย
How you're easy to stack,
ที่สำคัญสิว่านะ
but I really hate how you're easy to crack.
ดู ดีอะถ้าใช้เป็น
When beer runs down the front of my back, well, that.